ติดตามสถานการณ์การสู้รบในเมียนมาค่ะที่ในตอนนี้นะคะแม้ว่าการสู้รบในเมียนมาตรงข้ามดังฝั่งจังหวัดแม่ฮ่องสอนนั้นจะสงบลงแล้วค่ะแต่ว่าก็ยังพบว่ามีผู้หนีภัยการสู้รบเข้ามาอาศัยอยู่ในฝั่งไทยนะคะเพราะว่ายังไม่มั่นใจในความปลอดภัยติดตามความคืบหน้าล่าสุดจากคุณปัดเสรีรัตน์ค่ะรายงานสดมาจากจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะคะคุณปัดคะความคืบหน้าล่าสุดเป็นยังไงบ้างคะ
ครับคุณธีรเดชคุณมณีนาถครับแม้ว่าทางกองทัพเมียนมาจะมีคำสั่งหยุดยิงเป็นเวลาหนึ่งเดือนนะครับแต่ว่าทางราษฎรชาวกะเหรี่ยงในรัฐกะเหรี่ยงฝั่งประเทศเมียนมาเองก็ยังคงกังวลเกี่ยวกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับทำให้ยังคงปักหลักอยู่บริเวณริมแม่น้ำสารวินนับหมื่นคนครับขณะเดียวกันนะครับก็มีองค์กรภาคเอกชนในประเทศไทยก็เตรียมของอุปโภคและบริโภคมาเตรียมไว้ให้กับผู้อพยพภัยจากสงครามชาวกะเหรี่ยงครับ ของอุปโภคและบริโภคนะครับถูกทยอยนำมาวางไว้บริเวณจุดผ่อนปรนบ้านแม่สามแลบอำเภอสบเมยจังหวัดแม่ฮ่องสอน หลังเจ้าหน้าที่ทหารพรานยังไม่อนุญาตให้เข้าพื้นที่ชายแดนนะครับเพราะห่วงเรื่องความปลอดภัย โดยสิ่งของเหล่านี้นะครับมาจากการรวบรวมของมูลนิธิภาคเอกชนที่ได้รับมาจากคนไทยที่ติดตามสถานการณ์บริเวณชายแดนเพื่อมอบให้กับผู้อพยพภัยจากสงครามชาวกะเหรี่ยงครับ ผู้จัดการมูลนิธิเครือข่ายสถานะทางบุคคลกล่าวว่าจากการติดตามสถานการณ์ทราบว่ามีผู้หนีภัยจากการสู้รบชาวกะเหรี่ยงเริ่มขาดแคลนสิ่งของอุปโภคและบริโภคทางมูลนิธิจึงได้นำมาช่วยเหลือก่อนนะครับแต่เจ้าหน้าที่ที่รับผิดชอบยังไม่อนุญาตให้เข้าพื้นที่โดยบอกให้ทำเรื่องขออนุญาตอย่างเป็นทางการจากนายอำเภอครับ จึงอยากให้ทางหน่วยงานที่รับผิดชอบอนุญาตให้หน่วยงานภาคประชาสังคมเข้ามาแบ่งเบาภาระเจ้าหน้าที่ในส่วนนี้ครับ
อย่างน้อยที่สุดข้อเสนอเราเนี่ยก็ขอให้รัฐบาลไทยเตรียมพื้นที่เป็นสถานแรกรับ รองรับชั่วคราวให้กับพี่น้องให้ปลอดภัยก่อน อย่าเพิ่งผลักกลับ โอเค วันนี้ไม่ให้มาแต่ว่าเราขอส่งได้ไหม มันก็สอดคล้องกับ เมื่อวานท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเนี่ยประกาศเปิดจุดผ่อนปลนใช่ไหมครับ เราก็หวังว่าเออการประกาศจุดผ่อนปลนรอบนี้ น่าจะพอส่งเสบียงให้กับ คนที่หนีภัยความตายอยู่ตามตะเกียบเพราะทราบมาว่าเขาไม่ได้เข้าไปอยู่ในหมู่บ้าน ตอนนี้อยู่ตามป่าตามเขาตามลำห้วย
ขณะที่รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขได้ลงพื้นที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนเมื่อวานนี้นะครับเพื่อตรวจเยี่ยมพื้นที่พร้อมกับมอบนโยบายดำเนินงานรองรับสถานการณ์ในไม่สงบความไม่สงบครับ ในประเทศเพื่อนบ้าน ที่อาจส่งผลกระทบต่อความมั่นคงความปลอดภัยของประชาชนในพื้นที่ตามแนวชายแดน โดยเฉพาะในช่วงเวลาที่ยังมีการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า นะครับและย้ำให้ช่วยเหลือผู้อพยพจากภัยสงครามหากต้องทำการรักษาตัวตามหลักมนุษยธรรมครับ
เราก็จะมี มาตรการ ที่เข้มข้นที่สุดในการที่จะ ไม่ให้การกระจายของเชื้อโควิดนะครับ เข้ามาในประเทศของเรา รถตรวจพระราชทานรถแลบอยู่ที่แม่เสลียงนี้แล้วนะครับเรามีการสวอปจมูก ผู้อพยพทุกคนที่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 มา อยู่ตามตะเข็บชายแดนของเรานะครับแล้วก็ไม่ไม่อนุญาตให้เขา เข้ามาในประเทศของเราเพียงแต่ว่าเราก็ ช่วยเหลือเขาตามสมควรในเรื่องของข้าวปลาอาหารในเรื่องของ ยายารักษา โรคนะครับแล้วก็ถ้า มีคนที่ต้องการ การรักษาถึงขั้นเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลเราก็รับมาเป็นคนๆตอนนี้ก็รับไปเจ็ดคนแล้วนะครับที่ส่วนใหญ่ก็จะโดนพวกสะเก็ดระเบิดโดนโดนแรงอัดระเบิดก็ ดูแลทุกคนนะ
ข้อมูลจากจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับมีพื้นที่ติดต่อกับประเทศเมียนมาทางบก สามร้อยยี่สิบหก กิโลเมตรและทางน้ำ หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด กิโลเมตรครับตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด มีนาคมถึง หนึ่ง เมษายนมีผู้ลี้ภัยจากความไม่สงบในเมียนมาเข้ามา สี่พันสองร้อยเก้าสิบเจ็ด คนและเดินทางกลับประเทศแล้ว สองพันหกร้อยแปดสิบ คนส่วนที่เหลือพักอยู่ณจุด พื้นที่แรกรับตามแนวชายแดนริมแม่น้ำสารวินครับ ครับสำหรับสถานการณ์ในรัฐกะเหรี่ยงประเทศเมียนมาที่อยู่ฝั่งตรงข้ามจังหวัดแม่ฮ่องสอนขณะนี้ก็ยังคงปกตินะครับไม่มีการสู้รบเกิดขึ้นแต่อย่างไรก็ตามครับทางเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงเองก็ยังประจำ ประจำจุดเพื่อเตรียมการพร้อมรับตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหากเกิดเหตุการณ์ความไม่สงบขึ้นครับคุณธีรเดชคุณมณีนาถครับ
ค่ะคุณปัดถามนิดนึงค่ะตอนนี้นะคะมีหลายกลุ่มโดยเฉพาะกลุ่มอาสาสมัครเองเนี่ยมีความประสงค์ที่จะนำของเนี่ยไปบริจาคให้กับกลุ่มชาวกะเหรี่ยงที่อพยพข้ามมาฝั่งไทยอ่ะณตอนนี้ได้รับการอนุญาตจากทางทหารหรือยังคะว่าจะสามารถเอาของไปให้แก่ผู้อพยพได้อะค่ะ
ครับคุณมณีนาถครับขณะนี้เองนะครับก็ยังไม่มีคำอนุญาตจากทางหน่วยงานความมั่นคงในพื้นที่นะครับในการนำสิ่งของอุปโภคและบริโภคนะครับไปให้กับผู้อพยพภัยจากสงครามชาวกะเหรี่ยงในพื้นที่ชั้นในได้โดยเบื้องต้นนะครับทางทหารพรานในพื้นที่เองนะครับก็ระบุครับว่าต้องมีคำอนุญาตจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก่อนรวมถึงครับเขากังวลเรื่องความปลอดภัยหากเข้าไปในพื้นที่ครับเพราะว่าเป็นพื้นที่ชายแดนและยังคงมีการสู้รบประปรายอยู่ภายในพื้นที่ครับ
ค่ะ
ครับคุณปั่นครับคือกองทัพเมียนมาเนี่ยประกาศหยุดยิงฮะหนึ่งเดือนณตอนนี้ที่ว่าคุณปัดไปประจำอยู่ในพื้นที่ตามริมชายแดนฮะได้ยินเสียงเหมือนว่าเป็นอาวุธปืนหรือว่าระเบิดหรือว่าเกิดจากกองทัพอากาศของเมียนมาเนี่ยมีการปล่อยลูกระเบิดตามริมชายแดนบ้างไหมครับ
ครับจากการอยู่ในพื้นที่มาเป็นเวลากว่าเกือบสิบวันนะครับผมเองก็ยังไม่มีโอกาสที่จะได้ยินเสียงการสู้รบในฝั่งตรงข้ามนะครับแต่ชาวบ้านที่อาศัยอยู่ที่นี่เองนะครับระบุนะครับว่าเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาก็ได้ยินเสียงปืนคอดังขึ้นหลายนัด ซึ่งเป็นการ เข้ายึดฐานของทางกะเหรี่ยงเคนยูเข้ายึดฐานของทหารพม่านะครับแต่หลังจากนั้นนะครับจนถึงณขณะนี้เป็นเวลา สี่ถึงห้า วันแล้วก็ไม่ได้ยินไม่ได้ยินเสียงการสู้รบในฝั่ง รัฐกะเหรี่ยงประเทศเมียนมาแต่อย่างใดครับคุณธีรเดชครับ
คุณปัดขอถามนิดนึงนะคะตอนนี้มีหลายคนที่ติดตามข่าวเมียนมาเนี่ยค่ะเขาเป็นห่วงความเป็นอยู่ของชาวกะเหรี่ยงที่อพยพเข้ามาฝั่งไทยอันนี้ทีมข่าวพอที่จะเข้าไปในพื้นที่แล้วก็จะเห็นได้ไหมคะว่าตอนนี้เองความเป็นอยู่ชาวกะเหรี่ยงที่ข้ามมาฝั่งไทยเนี่ยเขาอยู่กันยังไงบ้างคะ
คือทีมข่าวมีโอกาสได้พยายามลองลงไปยังพื้นที่ที่มีจุดผู้อพยพภัยจากสงครามอยู่นะครับแต่ว่าทางเจ้าหน้าที่ทหารพรานเองก็ออกมายืนยันนะครับว่าไม่สามารถให้ทีมข่าวเข้าไปในพื้นที่ได้แต่จากการสอบถามจากหน่วยงาน ที่รับผิดชอบในพื้นที่เองก็มีการระบุนะครับว่ามีการนำ ข้าวอาหารนะครับแล้วก็เวชภัณฑ์พื้นฐานที่มีความจำเป็นนะครับส่งไปให้ผู้อพยพภัยจากสงครามที่ยังคงอยู่ในฝั่งประเทศไทยเบื้องต้นจากการสอบถามทางตำรวจเมื่อเช้านี้นะครับผมได้ข้อมูลมาว่ายังคงเหลือในฝั่งไทยอยู่ประมาณห้าร้อยคนซึ่งห้าร้อยคนนี้ก็จะอยู่ เป็นบางจุดในพื้นที่ฝั่งไทยนะครับริมแม่น้ำสารวินซึ่งไม่สามารถระบุจุดได้ครับ
ขอบคุณมากนะคะคุณปัดเสรีรัตน์นะคะติดตามสถานการณ์การสู้รบพื้นที่ชายแดนไทยเมียนมานะคะที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนค่ะตอนนี้ยังพบว่ากลุ่มผู้อพยพชาวกะเหรี่ยงนะคะเดินทางเข้ามาฝั่งไทยก่อนหน้านี้เนี่ยประมาณ สี่พัน กว่าคนแต่ว่าก็เดินทางกลับไปแล้วส่วนหนึ่งก็ยังคงเหลือประมาณ
ครับ
ห้าพัน คนนะคะที่ยังคงอยู่ที่พื้นที่ชายแดนไทยเมียนมาอยู่นะคะอยู่ฝั่งไทยริมแม่น้ำสารวินอยู่นะคะส่วนการบริจาคสิ่งของนะตอนนี้ก็เห็นได้ว่ามีหลายกลุ่มเลยนะคะที่เดินทางเอาของเนี่ยนะคะจะไปให้ผู้อพยพลี้ภัยแต่ว่าในตอนนี้ค่ะต้องรอคำสั่งจากทางทหารก่อนนะคะว่าจะอนุญาตให้เข้าพื้นที่ได้หรือไม่นะคะ
อืม ครับคือว่าผู้หนีภัยเนี่ยเขาก็จะไปประจำอยู่ตามป่าตามเขาหรือว่าหลบอยู่ภายในถ้ำนะเพราะว่าก่อนหน้านี้มีการถล่ม
ค่ะ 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 อืม
เหมืองทองนะฮะของกะเหรี่ยงเคนอยู่ด้วยนะฮะในพื้นที่ครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะซึ่งทางการไทยก็บอกว่าก็จะให้การดูแลตามหลักมนุษยธรรมต่อไปด้วยนะคะซึ่งจะเห็นได้ว่าตั้งแต่วันที่หนึ่งเมษายนที่ผ่านมาจนถึงขณะนี้ค่ะก็ยังไม่มีเหตุปะทะกันระหว่างทหารเมียนมาและก็กลุ่มชาติพันธุ์ตามแนวชายแดนนะคะหลังจากที่ผู้นำกองทัพเมียนมาค่ะประกาศหยุดยิงเป็นเวลาหนึ่งเดือนนะคะ
ครับ อืม ฮะ